สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับอโกนิมาสายพันธุ์เขียวขาวนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่เป็นด่างลายนะคะ มีสองสีก็คือมีสีเขียวแล้วก็สีขาว แล้วก็มีลายแปลกตานะคะนี่นะคะเห็นไหมคะเป็นไม้ด่างอีกหนึ่งชนิดนะคะ ถือว่าเป็นไม้ด่างได้เลย แล้วก็สีสันลวดลายเขาสวยงามมากนะคะ นี่นะคะเริ่มจากต้นแรกก่อนนะคะ ต้นแรกอะค่ะเขาจะมีพื้นใบสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีลายด่างออกขาวอมเหลืองนะคะ เพื่อนๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบอมสีเหลืองนะคะ แต่ละใบความด่างของเขาอะค่ะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ใบนี้ก็ด่างน่ารักเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ น้องมีชื่อว่าอโกนิมาเสริมทรัพย์นะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นหน่อน้อยเล็กๆข้างๆนะคะ เห็นไหมคะ ลายออกมานี่คือแบบเป็นศิลปะมากเลยนะคะ ด่างน่ารักมากเลยค่ะ นี่เหมือนก้างปลาเลยนะคะ กำลังจะมีหลอดใหม่ออกมาด้วยนะคะ ต้นนี้ก็คืออโกนิมาเสริมทรัพย์นะคะ นี่ค่ะน่ารักเชียวมีลายด่างนะคะ ส่วนข้างๆค่ะก็เป็น ต้นอโกนิมาที่เขียวขาวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญคือก้านเขาก็มีสีขาวเหมือนกันนะคะอโกนิมาแต่ละสายพันธุ์นะคะ บางทีอะค่ะเขามีความคล้ายคลึงกันมากแต่ว่าจะแตกต่างกันที่ก้านใบนะคะ ส่วนน้องคนนี้นะคะ จะเป็นกระดูกตรงกลางอะค่ะเขาจะมีสีขาวแบบว่าขาว ขาวเป็นออกสีเงินเลยนะคะ เขาเลยมีชื่อว่าอโกนิมาบัลลังก์เงินค่ะ ถ้าเรามาเทียบเขาใกล้ๆนะคะ จะเห็นข้อแตกต่างเนาะว่าฝั่งนี้นะคะเขาก็จะเป็น ขาวแต่ว่าออกอมแบบอมเหลืองอะค่ะเพื่อนๆ เราดูความงามของลายใบเขาแล้วนะคะ ก็สวยงามน่ารักนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จัดเป็นไม้ด่างอีกหนึ่งชนิดนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบไม้ด่าง แต่ว่า อาจจะเป็นไม้ด่างนอกกระแสที่ราคาไม่แรงค่ะ เป็นหลักร้อยเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็พาอโกนิมานะคะ สายพันธุ์ที่เป็นมงคลนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็มีชื่อว่าอโกนิมาเสริมทรัพย์นะคะ ฝั่งนี้ก็บัลลังก์เงินค่ะเพื่อนๆ ปลูกใกล้ๆกัน ก็ดูสวยแปลกตาไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้มีนา Channel ขอบคุณเพื่อนๆที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มีนา Channel นะคะ วันนี้มีนา Channel ขอนำเสนอน้องทั้งสองต้นนี้ไว้ในอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ กับ เสียงน้องไก่ <laughs> พอดีตรงนี้อยู่หน้ากรงน้องไก่พอดีนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ